สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อ้ายทิดปีเตอร์ สิพาไป ชมอาณาจักรของหมูหันครับผม พี่น้องคือที่เคยเห็นใน หลายๆแล้วมื้อนี้อ้ายทิดปีเตอร์ก็อยากไปเห็นของจริงว่า อัน บ้านอาณาจักรของหมูหันมันจะเป็นจั่งใดเนาะนี่โอ้ทาง ถือว่า ดีมากเลยครับ เหมือนกับ โอ้สุดยอดครับทางดีมากเลย บรรยากาศที่อำเภอบรบือจังหวัดสารคามครับผม เดี๋ยวเรา ไป กันเลยครับ ขออนุญาตขับรถก่อนนะครับผม นี่ครับผมฮอดแล้วครับ อาณาจักรของหมูหันครับผม ทางสุดยอดครับทางดีมากครับ นี่อาณาจักรของเรา เดี๋ยว
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
เราจะไปจอดรถ
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
เราจะไป อยู่ฮอด ไม่ต้องบอกทางข่อยแล้วข่อยฮอดแล้วพุ่น เรามีควายงามพร้อมพุ่น พุ่นเราถ่าต้อนรับข่อยอยู่พุ่น ยืนรอๆอยู่พุ่นนะครับหมูหันฟาร์มอ่าเดี๋ยวเขาไปหาแล้วครับ นี่แหละครับ สวัสดีครับ มาฮอดแล้วนะครับผมนี่ครับ หมูหันโตจริงครับ
เอาสวัสดีครับ
ครับ เบิ่งเอาครับแล้ว
<laughs>
ยามเราอยู่บ้านเราเป็นยังไงครับ
เอานะครับก็
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับนะครับต้องอ่าสวัสดีครับพี่ปีเตอร์วิทย์นะครับเนาะวันนี้มาบุกอาณาจักรหมูหันครับ อาจจะว่ามีของดีให้เบิ้งนะครับหมูหันมีแต่ควายครับนะครับกับมีอยู่ทั้งหมดสิบตัวครับ นะครับเดิน
เท่าใดก็จอบเบิ่งเบิ่นแล้วมาจอบเบิ่ง
<laughs>
ฝันไว้ว่าสิได้มาจอบเบิ่งแต่ด่วนละ
เอาไอ้ซองสาดกล้องมาเบิ้งควายได้ครับวันนี้นะครับ
นี่ เบิ่งควายแล้วครับโอ้เราเสียงไว้ครับ มีแต่ตัวงามๆครับ
มันเห็นมาได้
เห็นอยู่ไปไปพาไปเบิ่งดูลูกแผหลานแผ
นะครับ
อืม
ว่างัน
ผลงานของเขาเป็นยังไง
ครับเอาเดี๋ยวให้เบิ้งตัวแรกเลยครับ ตัวนี้ซื้อหมูหันครับนี่
ฮะ โอ้คือคือเจ้าของแท้
อ่า เป็นควายตัวผู้ครับนะครับอันนี้แม่เขานะครับ ซื้อ
อืม
อ่า ตัวนี้นะครับพี่แขกครับนะครับมีเลือดของอ่ามูล่าครับ
อืม
ตัวนี้นะครับก็คือหมูหันก็คือเป็นตัวผู้นะครับ
อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
ตัวนี้มันเดือนกว่ามั้งครับ
โอ
เดือนกว่า
้
นะครับ เดือนกว่าจะเข้าสองเดือนแล้วนะครับ ตัวนี้ กา
อืม
พอของเขานี่นะครับ เป็นลูกของซูโม่ครับ นะครับซื้อบักเหินเวหานะครับ ที่นี่อันนี้ก็คืออ่ามัน
อืม
ได้เป็นตัวผู้นะครับ
ครับ
แต่ว่าที่นี่จุดเด่นของเขาคือแม่เขานี่เป็นเป็นควายน้ำนมครับ เป็นควายอ่าพันธุ์อ่ามีน้ำนมนะครับ
ครับ
แล้วก็เนื้อน้ำนมครับ
อืม
ที่นี่เฮ็ดให้
ป๊าดแม่บอกงี้ว่ะ
นะครับแม่ใหญ่ครับนะครับ
อืม
ท่านสิห่วงลูกกันหน่อยนะครับ
ครับผมอ้าว
ก็คืออีแขกนี่คือมันสูงร้อยห้าสิบครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าลูกมันนะครับตัวผู้นะครับ ผมขายไปประเทศลาวครับ นะครับ ขายไปที่ประเทศลาวนะครับ ก็คืออ่าซื้อ บักแขกนั่นละนะครับ ตัวผู้นะครับ ที่นี่นะครับกับลูกต่อตัวต่อมาเขาคือเป็นลูกของเทพมงคลนะครับ เทพมงคลเป็นตัวแม่แม่ครับ
ตัวนั้นตัวนั้นบ่ครับ อืม
มันอาจจะห่วงลูกเด้อนะครับ
อืมเอา
เพราะว่าเขาปล่อยธรรมชาตินะครับ
เทพมงคล
แม่นเป็นลูกของเทพมงคลครับตัวนั้น
เป็นเป็นเป็นเอื้อยของตัวนั้นแต่
แม่ครับเป็นเอื้อยของหมอหูหันนะครับ
อืมเอาขาขาไปถึงยังนั้น
อันนั้น เอ่อมันอยากกินหญ้ามันแลนสนหยาดกันมันได้ถือเขาส้นนะครับ
ขี้ดื้อเด้ อืมเอา
เพราะหันนะเป็นตัวนี้แหละครับเพราะหันนี่ครับถือเขาส้น
ปีปีเท่าไหร่แล้วน่ะตัวน่ะ
ตัวนี้เกิดเดือนธันวาครับ
โอ้ที่ครบปีแล้วเด้หรือครบแล้ว
นะครับในปีแล้วนะครับ เกิดเดือนพฤศจิกาเพราะธันวานะครับ
อืม
ปีหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้อายุหนึ่งปีแล้วนะครับ
อ๋อหนึ่งปีแล้ว
เป็นลูกของเทพมงคลนะครับเทพมงคลของบินบรบือนะครับ
เทพมงคล
นี่ผสมโต
อ๋อวัดความสูงได้เท่าไหร่แล้วล่ะคุณหมอ
หันในวัดครับ พอดีบ่หมูหันมีแต่ไปเห็นคลิปให้ผู้อื่นไม่เคยเห็นคลิปเจ้าของเทือ
พอได้วัด อืมโอ้บ่เบิ่งของเจ้าของจักเที่ยเนาะ
ก็เลยบ่เคยฮู้วัดว่ามันสูงเท่าใดแต่ว่าแม่เขาสูงร้อยห้าสิบนะครับนะครับ
อืม
แม่เขาสูงร้อยห้าสิบนะครับ
อันนี้น่าจะได้เกือบร้อยยี่แล้วมั้งนะหรือดีบ่ดีร้อยร้อยยี่แล้วพุ่นน่ะ
ร้อยยี่สิบน่าจะบวกลบอยู่ครับประมาณนี้นะครับ
อืม
แต่ว่านั่นคือแม่ของเขานะครับ แม่เขาคือจะมีเต่านมทีไงครับนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ลูกเขาตัวนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ
เอาอัน อันนุ่มอันตัวน้อยได้อท่านน่ะ
อันนั้นลูกของไอ้อ่าแม่นั่นครับ แม่ดาวจรัสฟ้านะครับ
นี่เลย พูดน่ะ
ดาวจรัสฟ้าตัวนั้นนะครับ
พูดน่ะ
ตัวนี้เป็นลูกของทองใบครับ เป็นลูกของเจ้าทองใบนะครับที่ผมมันให้เขาเจ้ามาตั้งซื้อควายครับซื้อชิงรางวัลนะครับ
อืมนี่กะลา อ่าลูกของทองใบ
ตัวนี้นะครับ
โอ้
นะครับ ตัวนี้นะครับจะ
ตัวนี้เท่าไหร่จากเดือนแล้วนะเดือนท่านพอเดือนพอเดือนวะ
ไม่ได้พอเดือนครับเพราะว่ามันเพิ่งออกครับ
อืม
มันเพิ่งออกมาครับเราเพิ่งตั้งซื้อออกวันลอยกระทงนะครับ
โอ้กินหญ้ากินเกี้ยงคือเจ้าของมาบ่ได้อะ
ครับตัวนี้ปล่อยใส่หยาแพงโกลานะครับตัวนี้ครับป้าให้เบิ้งโตต่อไปนะครับ
อืมอ่าตัวต่อไปครับ
พูดนะครับใน
หญ้าเราก็หลายครับ
ตัวใดดี
เราอุดมสมบูรณ์ครับเราปลูกเองครับหญ้า
จริงๆแล้วมีหยาบางหลายวันนี้ปล่อยค่อยกินเลยเพราะว่า
อืม
อ่ามาไอ้หันหน้าอันหันกล่องมานี่นะครับ
อ่าครับผม
มานี่มันถึงบ่ย้อนแสงบ่
อ่าบ่ครับ
คือเหตุผลคือผมนะครับอ่ามีหญ้าหลาย
ครับ
นะครับที่นี่ผู้เฒ่าคนก็ตัดหญ้าเนาะ
อ๋อ
ที่นี่เขาได้ขายหญ้าแต่ว่าวันนี้ควายเขาของจอยได้ไปซื้อหาในควายเก่าผมก็เลยบอกว่าขออนุญาตโทรศัพท์ไปหาคนที่จองหญ้านะครับ
ครับ
ที่ว่าจองหญ้าแพงกว่าหลายเนี่ยครับที่ว่ามันพร้อมปลูกนะครับนี่เชื่อ
อืม ครับผม อ่า
นะครับใช่เชื่อนะครับ
ครับ
คือมันจะเป็นทอนทอนพันธุ์พร้อมปลูกเนาะ
ครับผม
ผมโทรยกเลิกเขาว่าผมขออนุญาตให้ควายลงครับเพราะว่าทุกมื้อนี้คนถามหาซื้อหญ้าแพงโกลาหลาย
อืม อ๋อ
ที่นี่มันไม่หญ้าเพิ่นแล้วนะผมเลยว่าเอาสิซะเอาหอยควายเขากินซะคือเราขายได้ตังค์ไหมกิโลละห้าบาท ก็ได้ที่จะขายก็เยอะอยู่นะครับอาจจะได้ประมาณหมื่นเกือบสองหมื่น
ครับผม อ๋อ
แต่ที่นี่เขาบอกว่าถ้าเขาขายหญ้าไปปุ๊บหญ้าให้ควายเขาบ่มีกินเขาก็เลยยกเลิกคือโทรศัพท์ไปยกเลิก
อืม ครับครับ
ทุกคนที่มาจองครับ
โอ้
ประมาณนี้ครับ
อันนี้คือปลูกขายเบิดข้างหลังเนี่ยข้างหลังข้างหลังปลูกอะไรครับ
ปลูกพื้นที่ พื้นที่แปลงนี้ทั้งหมดสิบหกไร่นะครับปลูกหญ้าแพงโกล่าร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีพื้นที่สำหรับอ่าอ่าคอกควาย
อ๋อครับ ครับ
ที่เป็นพื้นที่ว่างนะครับแล้วก็ปลูกอีกแปลงหนึ่งกับสี่ไร่กว่านะครับก็เป็นแพงโกล่าทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้
แต่นี่คือว่าไงปลูกทั้งหมดเกือบยี่สิบไร่
โอ้ ดีครับดี
แต่ว่าก็จะมีพื้นที่ออกอยู่หักออกวันสองไร่ก็ได้ครับ
ครับ
ประมาณสองไร่ก็ถือว่าประมาณสิบแปดไร่ที่เป็นสำหรับแปลงหญ้าครับ ประมาณนี้
ครับ ตอนนี้หมูหันเสี่ยงควายไว้กี่ตัวครับ
ตอนนี้มีทั้งหมดสิบตัวนะสิบตัว
สิบตัว ตัวละแสนก็เป็นล้านแล้วครับ
สิบตัว สาธุครับ
ไปไปไปพาไปพาไปดูอีกเลย
ปะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทั้งทั้งที่ไอ้
เอาเอาทางนู้นนะไป
นะเดี๋ยว
ไปย่างตามเราไปครับ
อันนี้ มาไอ้คือบ่ซื้อไหมเนี่ยเฮ้ยสิให้เอาไม้ผมบอกไม่ยืม
ฮะ
<laughs>
โอ้ยผมไปเร่งเสียงแป๊บเดียวก็ดังแล้ว
แมนบ่
เออ ก็เปิดเสียงแหงๆเอามันก็ได้ยินแล้วครับ
ใช่ไหมนะครับเปิดเสียงดังๆ
เออมันไม่ได้ยินก็เปิดใส่แหงๆเปิดแหงๆเอา
อันนี้มันที่เป็นดินภูเขาหน่อยหนึ่งเดี๋ยวปีหน้า
ครับ อืม
เดี๋ยวที่อ่าไถแล้วก็ซีดินไหม
เออรถไถก็ซื้อเราแม่นติปั่นรถเนี่ย <laughs> เลย
ท่านเนี่ยซื้อครับพอจะซื้อได้พอได้ซื้อว่าไม่มีใครดูแล
อืม
ตัวนี้เป็นลูกของพญาหงส์ครับเนี่ย
โอ้
เกิดเดือนพฤศจิกา
พฤศจิกา
เออไม่ธันวาตัวนี้ธันวา
อ้าวก็สิครบปีคือตัวนั้นตัวนั้น
แม่ครับตัวนี้ครับ
อันนี้แม่ลูกกัน
ไม่ไม่เออแม่ลูกกันครับแม่ลูกกันตัวนี้คือแม่ของเขานะครับ
อ๋อ
เขาได้น้องแล้วน้องเขาลูกท้องใบ
อ๋ออันนี้
ตัวนี้แม่ดาวจรัสฟ้านะครับ
ดาวจรัสฟ้าโอ
อ่าสู้งร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ
โธ่นี่บ่ว่าดาวจรัสฟ้าว่าติ
ครับตัวนี้ให้ลูกเก่งๆครับพี่น้องครับตัวนี้
โอ้
ให้ลูกแข้งขาใหญ่นะครับ
เบิ่งลูกเราดูพุ่นนะครับเบิ่งผลงานเราพุ่น
นะครับให้ลูกเก่งครับ
เอาเบิ่งเบิ่งอีแม่เรากันร้อยสี่สิบห้า
ครับแต่ว่าตัวนี้เขานี่อ่างใหญ่ครับอ่างใหญ่ก็คือเอาว่าไงกี่คนเนาะบ้านเฮาเนาะเอิ้นอ่างเนาะ
อืม อืมครับ
อ่างใหญ่น้ำนมดีครับให้ลูกเก่งนะครับ
ครับ อืม
นะครับไอ้ลองเอากล่องไปทั้งตัวผูทั้งทั้งลูกมันนะครับ
ครับอ่าเบิ่งลูกครับบัดนี้เบิ่งลูกกับแม่สูงที่เท่ากันแล้วอายุปีเดียวครับ
นะครับตัวนั้นลูกเขานะครับปีกว่าถ้าเนี่ยครับปีปีเนี่ยปีกว่าเลยมั้ง
อืม
ตอนนี้เดือนธันวาหน่อยเนาะ
ครับ
นั่นนะครับ
พูดน่ะขาใหญ่กว่าแม่อีกไหมลูกไหมปีเดียว
ครับ เอ่อขาที่ใหญ่ครับคืออ่าควายตัวนี้ครับมันฐานะมันโตเต็มที่นะผมคิดว่าอ่าตัวเนี้ยน่าจะสูงถึงร้อยห้าสิบนะไอตัวเนี้ยนะครับที่ที่โตที่ไอเอากล้องส่องไปนะครับตัวนี้น่าจะสูงร้อยห้าสิบครับ
โอ้ อืมครับ ครับผม โอ
เพราะว่าแม่เขาน่าจะให้ลูกเกินโตครับแล้วก็พญาหงส์นะครับถ้าควายที่เขาตัวเมียที่มันใหญ่ก็ใหญ่ไปเลยแต่ว่าตัวนี้มันถือเป็นแบบคือยังควายหน่อยอยู่เพราะ
้ ครับ
มันเสริมกระดูกก่อนเนื้อยังไม่มามีแต่กระดูก
อืม ครับ
นะครับเดี๋ยวกระดูกเต็มที่เนื้อยังสีมาครับอันนี้คืออ่าลูกของพญาหงส์ครับตัวนี้นะครับ
อืม โอ้พญาหงส์
ประมาณนี้ครับ
อ่ะ
มื่อนี้ควายถึงเลขครับควายควายลงแปลงหญ้าครับมื่อนี้อิ่ม
เจ้าของนี่ถูกบ่เลขอะ
ถึก
ถูกเบ้ยคือสิได้กินแนวดีแท้ว่ามื้อแลงแหม
อีหลีแต่ว่าไม่ยึดแล้วครับ
<laughs>
ถึงเลขก็ดีมือนี่แปดสามสามแปดครับ
เออไปไปไปพาไปเบิ่งพู้นอีกนั่นน่ะ
ไปนะครับ
ผู้เจาะเจาะเจาะน้อยๆนั่นอีกสามตัวนั่น
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งตัวสุดท้าย อ่าข้างเทิงนี่มีตัวนี้ผมขายไปแล้วตัวผู้แม่ลูกขายเฉพาะตัวผู้ เดือนกุมภาพันธ์ยังสิมาเอา
ครับงัวเด้อครับบัดนี้ยังบ่งัวครับ
งัวกะยังครับ
ยังอยู่เสี่ยงไว้จักตัวครับงัว
เสียงไว้สองตัว <laughs> เดือนร้อยกับเสียงไว้อยู่
อ่า
เอ่อ ตัวหันกับฝากตัวออนอีที่ไว้ครับ มันหลุดนะครับ
ไป ไปไทยของเขาไปล่อซื้อของเขามาเสี่ยงไว้เสี่ยงไว้เสี่ยงไว้ไป อ้าว
อันนี้บ่งามครับ ควายตัวนี้เป็นลูกตัวผู้แม่เขาเป็นลูกเพชรอุดรแต่ว่ามันหักเป็นตัวเตี้ยนะครับ
อืม อืม
อันนี้ผมลูกเก่าเจริญครับ
ตัวใดตัวผู้น่ะ
คือบางเทือ แม่ครับ บางเทือถ้าแม่มันเตี้ยนะครับ
อือฮึ
เขาใส่พอที่เขาเบิ่งแล้วว่ามันสิใหญ่มันก็บ่ใหญ่คือเก่า
อืม
นอกจากเขาสิใส่สายตังไปเลย
โอ้
คือมันนี่ควายตัวนี้ผมบอกเลยว่าแม่มันสูงมากควายตัวนี้สูงประมาณร้อยห้าสิบ เหตุผลที่ซื้อควายตัวเนี้ยนะครับซื้อว่าอีสมใจเนี่ย แม่มันตัวใหญ่มากตัวทอสร้างตอนซื้อตอนเห็นแม่มันนะ
อืมนี่บ่ส
แต่ว่ามันทางเตี้ยครับที่นี่
อืมเนี่ยเนี่ยสมใจน่ะ
แม่นแต่ว่าเนื้อเยอะมาก
อืมเอาเอาเบิ่งไว้พี่น้อง
คือ
ลูกสร้างว่าซั่นว่าลูกควายว่าซั่น
บอแม่มันนี่ไงเขาเลยแม่ควายตัวนี้ตัวบอกไงเลย
<laughs> แม่มันใหญ่มันสร้างว่าซั่น เอาครับนี่
ไอหันมาทางพี่มันจะถึงบ่ย้อนเสียง
อ่า ครับผม
คือถ้าไอเบิ้งนะเนื้อหนังอ่ะควายตัวนี้จะเนื้อหลายกว่าหมูในบรรดาควายทุกตัวที่มันสูงสูง เห็นบ่
แม่นครับบ่มีหม้องหลุบเลย
คือควายตัวนี้มันไม่เคยผอมเลยตั้งแต่เป็นตัวควายมาแต่มันไม่สูงแต่มันอ้วนมากมันจะเป็นควายสายเนื้อเดี๋ยวเขาอยากดึงไปเห็น
ครับ อืม เจ้าเนื้อเจ้าเนื้อ
ครับ
เอาไปให้มันอยู่ในร่มล่ะ ผู้ไทยก็ร้อนแดด
เอานะครับเดี๋ยวให้เบิ้งเลยมือนี้สีผสมมันพอดี
อืม
ผมว่าจะใส่เจ้าขุนพลนะที่เป็นควายจับฟาราบัตครับตัวนี้มันขึ้นแล้ว
โอ้
ขึ้นตั้งมือวานนะครับ
เอา
คือตัวนี้ซื้อแม่สมใจนะครับแม่สมใจ
ครับ
เอ่อเป็นมีสายของเพชรอุดรนะครับตัวนี้นะครับก็
อืม
มันบ่อุมันบ่สูงก็ยังเขาเจ้าเพชรอุดรที่เขาเจ้าเอาไปโชว์น้ำกลุ่มต่างๆเนาะแต่ว่านี่มันเตี้ย
อ๋อครับ ครับ
ไอ้ว่ามันอ้วนวะ
อ้วนครับผมตันจือลือครับ
นะครับอ้วน
ว่ามันควายผู้ครับ
อ้วนนะครับเนื้อหนังน้ำโตยาวแต่ว่า ไม่สูง ที่นี่ผมจะเพิ่มความสูงของเขาโดยการผสมควายสายต่าง
อืม โอ้ครับผม
จะใส่จักรฟาราบัตเลือดร้อย
เอา
นี่มือนี้แหละถ้าเบิ้งมือที่ได้ผสมมือนี้แหละ
โอ้เพิ่นสิมาจักโมงล่ะครับ
นี่ครับมาแล้ว
มาแล้วไปซั่นรอเบิ่งเพิ่นผสมบัดนี้
ครับวันนี้นะครับก็บอกได้ว่าที่ได้เอาควายสายต่างหญ้าผมยาวไว้
ครับ ยาวครับผมกำ
หญ้าสำหรับพร้อมปลูกเลยแต่ว่าเขาบ่ขายแล้ว
มันมันที่เป็นพันแล้วมันน่ะซ้ำน่ะ
ในโอ้ยไอ้มันแก่ครับนี่
อ๋อ
นี่แก่มากก็นี่นี่เห็นไหมนี่
ปกติจักมื้อเขาเก็บน่ะ
โอ้หลายเดือนครับแต่เป็นท่อนพันนะแมนมัน
จักเดือน บ่อันเก็บให้กินไหมสมมุติไหมตัดไหม
อ๋อตัดได้กินนะถามมันติดเราประมาณเดือนหนึ่งก็ตัดได้แล้วไอ้
โอ้
แต่ว่าอันนี้คือท่อนพันนี่ประมาณสามเดือน
เด้อ
ตั้งให้ตัดได้นี่
เอาฮะเอา
นี่ไหมมันท่อนพันเงาเนี่ยนี่แก่เขาที่นี่
เดี๋ยวสิเอาจากกำเราเที่ยวไปปลูก
เอาโอ้โหกำมันนี่ไหมหายเวลาเลยเอาไปเลยนะครับ
เที่ยวไปปลูกสวนส้มโอมองไม่ได้เที่ยวไปปลูกแล้วก็ที่ตัดขาย
ครับ
แทนที่จะว่าตัดถิ่มมันที่ตัดขาย
ครับ
เนาะมองมองที่ว่างเนาะแม่นบ่
ทางเทิงนี่ ทางเทิงที่สองตัวนี้มันถือเขาส้นครับ
อืม
มันมันจะคลอดแล้วตัวนั้นผมกับผสมคลอดจะได้อีกทีนึง
อ๋อพูดอะไรอีกอะครับผม
แมน
มองเบิดเท่านี้แล้วพูดแล้วเสียงไว้ถึงพอดีครับไปย่างไปเบิ่งเรื่อยๆเฮา
มื้อนี้เขาจะเข้ากรุงเทพไหมมื้อนี้
ฮะ
เขาจะเข้ากรุงเทพบ่
กรุงเทพโอ้ยใกล้แค่อะไรนะปากซอย
แมนบ่ครับ
<laughs> มื้อนี้โปงก็มาจอบเบิ่งอาณาจักรหมูหันแล้วก็เราชวนไปกรุงเทพครับ ที่ไปเป็นเศรษฐีครับ
<laughs>
<laughs>
นี่ตัวนี้ขายแล้วเอ่ออายุประมาณสิบเดือนนี่ครับ
โอ้คืองามแท้
เป็นลูกของก้าวเจริญ
มัน
สายฟ้า
คือยืนงามใช่ปะ
สายฟ้ามานี่เร็วคือสายฟ้าครับ
ถึงปียังปีแล้วยัง
อันนี้ฮอดอันนี้ฮอดตัวนี้เกิดเดือนมกรานี่
โอ้
ตัวนี้เกิดเดือนมกรา
สิบเอ็ดเดือนนะ
นี่สาย
สิบเดือนกว่าๆ
สายฟ้าอันนี้คือสายฟ้า
สิบ สิบเอ็ดเดือนโอ้โห
นั่นแม่เขาคือสายลุง
อืมครับแม่กับลูกนะ
ต้องตั้งซื้อสไตล์ให้ของจองกัน
อืม
เป็นไงมีหยาสีเขียวดีวะ
ดีครับเหมือนไม่เหมือนกับตอนนั้นเลยตอนที่มาตอนที่อยู่โรงเรียนแห้งก็แห้ง
อ๋อนี่มีโซลาร์เซลล์ครับมีระบบโซลาร์เซลล์นะครับ
อืมโอ้ มีที่ไหนมีน้ำที่นั่นก็มีความอุดมสมบูรณ์ไม่แห้งแล้งเนาะ
ครับ
อ่า
ฝนมันมันพอหยาเขียวมันเฝ้าเล่าเล่าเล่า
อ่าผมนะครับ ไปไปเจ้าของสู้ถือเลข
<laughs>
กินหลายๆมือนะ
อืม
พูดได้ป่ะนะ
แล้วแม่นั่นแม่ของสายฟ้า
โอ
ตอนนั้นลูก้เบิ้มพันล้านครับ
โอ้ไปเบิ่งไกลๆดูลูกเบิ่มพันล้านป้าป้าป้ามาตากแดดนะอยู่ในห้องแอร์เว้ยหมูหันอยู่แต่ในออฟฟิศนะครับไม่เคยตากแดดนะครับแม่นบ่ครับผมลูกพี่
ไป <laughs> ตากอยู่
<laughs> แล้วตากแดดแต่ย่ามไปท้ายคลิปแล้ว
อ่าตัวนี้นะเป็นลูกของเบิ้มพันล้านครับในลูกตัวแรกคือเจ้าสายฟ้านะครับ
โอ้สายฟ้า
ตัวนี้นะครับก็คืออ่าประวัติของเขาคือผมเอาปืนแรกซื้อมาครับ
โอ้โห
ตัวนี้นะ ปืนนี่ผมซื้อ
บัง บังจำปืนเล่นมาเนี่ย
แมนครับ ขายปืน ซี แซด อันเจ็ดห้า ดี Compact เครื่อง
โอ้
ผมยอมเสียปืนกระบอกนั้น เพื่อแลกกับควายตัวนี้
โอ
นะครับตัวนี้ซื้อไว้นะครับก็เก็บไว้นะครับก็คือหาซื้อว่าเขาให้ลูกดีนะครับเอ่อตัวนั้นนะครับ
้
ลูกเขาก็ขายตัวตัวผู้ได้ขายตั้งแสนหาแล้วนะครับ
เบิ่งเอาครับพี่น้องนี่แหละควาย
อันนี้บังจำปืนนะไม่ได้จำเลยขายขาด
อืม ถึงถึงกับจำปืนอันจำปืนซื้อครับมักแฮงหลายว่าซั่นน่ะตัวนี้
ครับตัวนี้มาแห้งแต่ว่าตัวนี้ขาเขาใหญ่มาก เห็นว่า
ครับ
เป็นควายที่ขาใหญ่มากนะครับ คือเขาเพิ่งได้ลูกแค่ตัวเดียวหนึ่ง
อืมควาย
ควายจะไงเต็มทุนก็คือได้ลูกสามตัวครับไว้
อืม
นะครับลูกสามตัวเขาแย่ก็นี่
ตอน ตอนนี้ท้องว่างอยู่บ่
ไม่ว่างครับตอนนี้ท้องก้าวเจริญอีกครั้งหนึ่ง้ผสมก่อนเจริญไปครับนี่เห็นว่าหียันเลย
โอ เออ
นมก็จะลงแล้วครับ
อืม
คือดีหมดหนึ่งคือควายอยู่นี่ในลูกเป็นละโต
ครับ
เพราะว่าผมให้กิน ซี เค Fort Mix ครับให้มันกินที่มีเต็มที่นะครับ
โอ้
มันเฮ็ดให้ลูกเขาเขาโครงสร้างดีขึ้น
ต้องเสริมด้วยอาหารด้วยใช่ไหมครับ
ครับเสริมครับให้กิน ซี เค Fort Mix เฮ็ดทำให้แม่มันกระใสเร็วขึ้นครับ
อืม ครับ
สังเกตว่าอยู่นี่ไม่ได้ควายน้อย
ครับ
เพราะว่าเขาให้มันมีลูกไปเลยนั่นจะสิได้
ปล่อยปล่อยนี่สิปล่อยช่วงเวลาใดแหน่
อ่าเสากับแรงครับ
เช้ากับแลงช่วงแดดอ่อนแม่นบ่
แม่ครับที่เหลือนอนในคอกครับ
อืม โอ้นั่นถัดไปก็สิเป็นหนองเป็นหนองอันหม้องเล่นน้ำเลาครับพู้น
ครับ แต่ว่าถือว่าทองแง่นะครับนี่
ควายครับ ครับ
คอยได้ตัวเมียพอตัวผู้ได้ได้แล้ว
จักเดือนแล้วครับนี่ท้อง
เอ่อ น่าจะสิบเดือนแล้วครับ เดือนหน้าน่าจะคลอดแล้วมั้ง
โอ้
ครับ
เอาอันบ่บ่บอกราคาเพิ่นบ่เท่าใดมัน
บ่มีขายครับ
บ่มีขายบ่อันห่าเกิดว่าอันสิมาอันมีคนอยากซื้อน่ะว่าตั้งราตั้งราคาดูเอา
<coughs> ขายได้ควายหน่อย บ่
มาตรฐานดูมาตรฐานของหมูหันเนี่ยไว้เท่าใดเอา
บ่ ผมห่องไปเรื่องฝากคนสิได้
<laughs>
บ่ขายบ่ขายนะครับ
อ่าเราบ่ขายครับเราฮัก
บ่แม่นว่าเล่นโตครับเพราะว่ามีควายผมมีคอกอยู่ทั้งหมดสิบผมมีคอกอยู่
อืม ครับ เราจำปืนเราจำปืนมา
มีคอกอยู่ทั้งหมดสิบคอก
อืม
<coughs> มันนี่สิบคอกปุ๊บควายผมมีแค่สี่แม่สี่แม่ปุ๊บก็แสดงว่ามันมีควายใหญ่แค่สี่ตัว
ครับ
ผมต้องการมีแม่พันธุ์ทั้งหมดสิบตัว
ครับ
ทางทางมีแม่พันธุ์ครบสิบตัวผมถึงจะขาย
โอ
ราคาที่ผมร้องคือผมห้องไว้ไว้คนซื้อเพราะว่าหาผู้ใดกล้าซื้อก็มาต่อเอา
้
แต่ว่าที่ผมร้องไว้คือ ยังไม่อยากขายเพราะต้องการให้มันเต็มคอกไว้ก่อน
ครับ
ผมเคยประกาศขายในราคาที่แพงๆ
อืม
นะครับแต่มีคนโทรถามอยู่แต่ว่าเพิ่นก็สู้ราคาบ่ไหว
อ๋อครับครับ
แต่ว่าที่นี่คือสิเก็บไว้ให้เป็นแม่พันธุ์ให้มันครบก่อน ขายเฉพาะตัวผู้ อ่า ตัวเมียเก็บไว้ทำพันธุ์
โอ้ครับ
ครับ อันนี้บอกตรงๆกันนะไอ้เนาะ
ครับผมป่า
ครับ เอานะครับ
โอ้คนงานคือขยันแท้ฮะบ่ทันได้สวัสดีเลยคนงานเลย
<laughs>
<laughs>
คนงานบอกไทยเลย
ฮะ
เอาไอ้เอาแค่นี้แหละเขาเสียชีวิตคลิปต่อ
ครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปนั่งเซามีแรงจักหน่อยครับผมขี่รถเมื่อยหลาย
เอาเดี๋ยวมื้อนี้ผมไปเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
ครับผมครับอ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ